จักร้อย นี่จะเป็น อู่เฮียสมานนะครับ ดูครับรถจอด เรียบ <coughs> ไม่มีที่จอดแล้ว ฝั่งนู้นอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนู้นอีกฝั่งหนึ่งนู้น ซูมเข้าไปดู โน่นฝั่งหนึ่ง จอดหมดนะครับ เนี่ย ไม่มีที่จอดแล้ว เข้ามาหาเพื่อนๆ มารีวิวในอู่ให้ดูนี่เป็นอู่ของเฮียสมานนะครับ จอดหมด ไปไม่ได้ ตัดผมนั่งเล่นกินข้าวกัน เจ้าเสียวโอบี้อยู่ไว้คอมเนี่ย
ตั้งแล้ววะยา
เอาไปสู่กันไปไอ้แขกเขามาไปนี่ กำลังเสียวไปกัน เอาสิไปอยู่บ้านนะวะ
ยาเม็ดกินน้ำ
โอ้สร้างตัดผมก็มีบ้าน
ยาเม็ดไปกินน้ำ
เออจอดประวัติศาสตร์คักแน่เถอะผม
บ่มีอาสบานไปนี่
<laughs> ปานนั้นบ่ลูกพี่เยอะเนี่ยมันมีการสาบาน เอ้ยสิโพดผมแท้ สวัสดีครับ เอฟ ซี ของอ่าแท็กซี่ไทย ออนทัวร์ทาง YouTube ทางเพจนะครับ วันนี้ก็ตอนนี้ก็เที่ยงนะครับเที่ยงโอ้ ช่วงนี้หายใจไม่ค่อยทั่วท้องเท่าไหร่ <laughs> ไม่รู้เป็นโควิดหรือว่าหาตังค์ไม่ได้นะครับ โอ้ยวันนี้ผมไม่ได้ ทำคลิปให้ท่านๆดูนะครับผมไปขับรถเมื่อเช้าเนี่ย เจ็ดโมงมีเรื่องจะ คุยกัน ในลักษณะนี้แหละครับเพราะว่าไม่ได้ทำคลิปแรกๆว่าจะไม่ทำ ไม่ทำคลิปแล้วแหละแต่เข้ามาแล้วมันมีคนรู้สึกว่า อะไรที่ควรพูดให้ท่านๆได้ฟัง ท่านที่อยู่ต่างจังหวัด ท่านที่อยู่ในกรุงเทพหรือว่า เอฟ ซี เฉพาะ ที่ขับรถแท็กซี่นะครับ หรือว่าท่านๆที่ขับมอเตอร์ไซค์สามล้อตู้รถเมล์รถทัวร์รถไฟทุกอย่างนะครับ เอ่อ ออกไปเมื่อเช้าเจ็ดโมงเช้านะครับผมได้ตังค์อยู่สองร้อยนะครับ ได้ตังค์อยู่สองร้อย ตังค์สองร้อยถึงเที่ยงวิ่งรถไปร้อยกิโลนะครับ ร้อยกิโล ผมเติมก๊าซไปหนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาท แล้วก็ ซื้อ ซื้อผักนะครับซื้อกับข้าวเนี่ย ร้อยห้าสิบบาททำไมผมต้องซื้อผักซื้อผักไปเนี่ย ผมคิดว่าถ้าเราไปซื้อกับข้าวอ่าเป็นพวกกับข้าวสำเร็จรูปเนี่ย มันจะกินได้คาบเดียวคาบหนึ่งก็คือห้าสิบบาท ห้าสิบบาท ไม่รู้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อยก็ไม่รู้ แล้วลักษณะแบบเนี้ยผมซื้อพริกมาครึ่งโลคือมะนงมะนาวซื้อผักมา เพราะว่าข้าวที่บ้านมีแล้วผมกะจะกินข้าวกับน้ำพริกนะครับ <laughs> ผมพูดตรงๆนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ออกไปเนี่ยผมไปวิ่งรถเมื่อเช้าเนี่ยเงียบมากครับรถก็ไม่ติดสบายครับ ขนาดเป็นเป็นวันทำงานนะครับมันเป็นวันทำงาน รถไม่ติดนะครับแล้วก็ เพื่อนๆนะครับที่ยัง ขับแท็กซี่ที่ยังท้ออยู่เงี้ย ผมก็ให้กำลังใจทุกท่านนะครับ อย่างพี่ ทางขวามือผมเนี่ยเขากำลังจะออกรถนะครับพี่ณชื่อพี่ณนะครับ แกก็หนักเหมือนกันนะครับค่างวดแกก็สองหมื่นกว่าไม่รู้แกจะยังไงไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็พูดตรงๆครับ Grab ก็ Grab ครับไลน์แอปไลน์ก็เอาทุกแอปนั่นแหละครับ ท่านๆผมก็เห็นมาหมดแล้วครับ หนักทุกท่านนะครับอ่า Grab มันก็พอช่วยได้นะครับแต่ว่าถ้าเอาจริงๆแล้วเศรษฐกิจแบบนี้มันก็แย่นะครับ อย่างผมวันนี้ผม ผมพูดเลยว่าวันนี้จะค้างค่าเช่านะครับสี่ร้อยนะครับวันนี้สี่ร้อยนะครับ เพราะว่าทำไมล่ะผมต้องเอาเงินตัวเนี้ย ไปซื้อผัก เพื่อทำกับข้าวกินตอนเย็นนะครับตอนเย็นหรือว่าพรุ่งนี้นะครับ กินได้นานนะครับผมทำแบบนี้พริกครึ่งกิโลเนี่ยตำกินใส่ตู้เย็นไว้นะครับดีกว่าจะไปซื้อกับข้าวแกงคาบละ ห้าสิบบาทข้าวสิบบาทแกงสี่สิบอย่างเงี้ยมันก็กินได้คาบเดียว แล้วก็ไม่อร่อยด้วยนะครับเราต้องปรับตัวให้กับเข้ากับ สถานการณ์ ในลักษณะนี้นะครับ ผมดูนะครับในลักษณะการ เมื่อเช้านี่ผมไปจอดอยู่หน้าดอนเมืองนะครับ ผมจอดตั้งแต่แปดโมงเป็นแปดแปดโมงครึ่งนะครับได้ผู้โดยสารก็เก้าโมงครึ่งนะครับไปเมืองเอก การขนส่งนะครับผมมองเลยว่า รถไฟเงี้ยอย่างตีห้าไปถึงเจ็ดโมงแปดโมงเงี้ยเขาจะวิ่งประมาณเข้ากรุงเทพนี่ประมาณสัก ห้ารอบนะครับสี่รอบห้ารอบเนี้ย จะเหลืออยู่ประมาณสองรอบสองรอบเพราะอะไรล่ะครับเพราะหนึ่งมันไม่มีผู้โดยสารเขาจะตัดค่าเที่ยวลงนะครับจะตัดรอบเที่ยวของรถลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นรถไฟหรือว่ารถทัวร์ก็แล้วแต่รถทัวร์นี่ก็สอบถามเพื่อนๆมาแล้วนะครับว่า จากเคยวิ่งรอบวันละอ่า สิบรอบอย่างเงี้ยสิบเที่ยวอย่างเงี้ยจาก เข้ากรุงเทพอย่างเงี้ยรอบละสี่คันห้าคันอย่างเงี้ยรอบกรุงเทพออกกรุงเทพก็สิบคันอย่างเงี้ย เขาจะปรับลดรอบลงนะครับ ก็คือว่าเพราะว่ายังไงล่ะเพราะว่าก็ผู้โดยสารอีกเหมือนเดิมนั่นแหละครับที่ ไม่ขึ้นรถ ไม่ขึ้นรถไม่มี ที่นั่งก็จะเป็นเว้นระยะนะครับ แล้วค่าน้ำมันค่าวิ่งเขาก็เหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆที่ตกงานก็เยอะนะครับที่โดนพักงานก็เยอะนะครับ ก็ ผมบอกเลยว่าเพื่อนๆที่ทำงานไม่ใช่เฉพาะอาชีพ ขับรถส่งมวลชนอย่างผมนะครับอาชีพท่านๆที่ทำงานโรงงาน หรือว่าทำบริษัทออฟฟิศก็แล้วแต่นะครับ เอฟ ซี ของผมหรือว่าไม่ใช่ เอฟ ซี ของผมก็แล้วแต่ที่เข้ามาดูในคลิปของผมนะครับอ่ะเท่าแก่เดินมาแล้วเท่าแก่เดินมาแล้ว เดี๋ยวเท่าแก่เดินมาข้างหลังนะ
มีรายการไหมเนี่ย ไม่ค่อยต้อง
โอ้ยได้เงินสองร้อยลูกพี่
เออ
เงินสองร้อยเติมแก๊สไปร้อยหนึ่ง ซื้อซื้อพัก ตกลงคิดถึงเหรอ เด็ก
แล้วก็จะเท่าไหร่เขาซื้อมากินอ่ะ
ได้เงินสองร้อยแล้วแล้วก็ซื้อพักมาไว้ถ้าไปเฮ็ดกับข้าวกิน เพื่อไว้กินข้าวกับแก้ว
ถ้า ถ้าไปเติมแก๊สแล้วฮะ
ฮะ
ก็ถ้าไปเติมแก๊สแล้ว
เติมแก๊สซะอีก
พระรามหา
ไปเอาทางลงมาดิไป
ให้ก่อน ที่ผมว่าว่า
ลูกพี่ ถ้าเขาเข้าใจเรามันก็โอเคนะครับถ้าถ้าเขาเข้าใจเราก็โอเค ก็คือเราไม่ได้จริงๆนะครับเราไม่ได้โกหกเขาเพราะว่าผมกับพี่ก็ เป็นเหมือนกับพี่น้องกันเลยอะครับแค่ว่ามันแค่ว่ามันไม่ใช่ออกจากท้องเดียวกันเฉยๆนะครับ เขาก็เข้าใจเรา อย่างผมเนี่ยก็ใช้เงินเก่ามา ก็ยังว่านี่แหละครับซื้อมาร้อยห้าสิบบาทนะครับผมกะว่ากินหลายวันนะครับ มัน มัน ถ้าบอกว่าผมอยากจะกลับบ้านผมก็กลับได้นะครับพ่อแม่ก็ บอกว่าเอ้ยแล้วพี่เขาจะอยู่ยังไง ก็เห็นใจพี่เขาไงพ่อแม่ก็บอกว่าอ่ะช่วยๆกันไป อย่างวันนี้ก็พรุ่งนี้ผมอาจจะหยุดอีกนะครับ <laughs> มันมันขับไปมันก็ติดเขาอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยมีความรู้สึกว่า คนอื่นเขาก็เป็นเหมือนเราน้องๆเนี่ยในแชทอย่างเงี้ยเขาก็ทักมาในแชทกลุ่มของแท็กซี่ของผมเนี่ย ไม่มีใครได้หรอกครับ แล้วก็ผมลืมพูดให้ฟังผม น้องๆที่อู่ในซอยผมนี่แหละครับ ก็เอารถมาส่งคืนเถ้าแก่เขาขับแบบว่าลักษณะซื้อดาวนะครับเช่าดาว ก็เอามาคืนสองสามคนแล้วนะครับก็ ให้กำลังใจนะครับทุกคนครับเผื่อสถานการณ์มันดีขึ้นน้องๆก็ค่อยกลับมากลับมาใหม่ก็กลับบ้านหลายรายแล้วนะครับอยู่ในอู่ในซอยเนี่ยแล้วก็เอามาคืนเถ้าแก่หลายรายแล้วนะครับอยู่ในอู่ในซอยเนี่ยเหมือนกันครับ แต่ผมไม่บอกว่าใครหรือว่าอู่ไหนนะครับเพราะว่ามันเป็นสิทธิของท่านผมไม่กล้าไปก้าวล่วงนะครับแค่บอกว่า น้องเขาไม่ไหวนะครับส่งไม่ไหวอะไรบ้างทุกคนนะครับอันนี้ผมก็เห็นใจท่านๆนะครับที่ ซื้อเช่านะครับ อย่างผมเช่าเงี้ยวันละสี่ร้อยผมก็ยังไม่ไหวเลยเนี่ยลูกพี่ก็มาถามเมื่อกี้นี่จะให้พาไปเติมแก๊สแก๊สนี่เป็นแก๊สหุงต้มนะครับ แถวพระรามห้านี่มันจะถูกนะครับ จากที่ท่านซื้อถังใหญ่เนี่ยมันก็ประมาณสามร้อยกว่าแต่ท่านไปเติมที่นี่ก็อยู่ประมาณสักสองร้อยกว่าบาทนะครับสามไม่ถึงสามร้อยนะครับเพราะว่ามันเป็นระบบหุงต้มแบบเอาที่เขาทำเลยนะครับอ่ะเรามาพูดเรื่องของเราดีกว่า ผมก็ยังคิดมองอยู่นะครับว่าอนาคตของผมจะไปยังไงนะครับถ้าเป็นแบบนี้ อย่างที่ผมเคยพูดว่าพ่อแม่ผมอยู่บ้านก็ หาตังค์ได้วันละแปดร้อยขายผักเขาเขายังอยู่ได้นะครับ เอาเงินให้พ่อพ่อก็บอกไม่เอาเอาไปใช้ที่กรุงเทพเถอะ เดี๋ยวไม่พอใช้อีกดูพ่อกับแม่ครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ การเหล้าเบียร์นะครับ ผม เราต้องลดลงให้ได้นะครับ ในจุดนี้ถ้าลดไม่ได้ รายได้รายได้ท่านลด เหล้าเบียร์ท่านยังกินเหมือนเดิมอีก เบียร์ขวดเท่าไหร่หกสิบที่นี่กรุงเทพนะครับ ไม่ใช่บ้านเรา ครับ แบกถังมาละ ได้ว่าล่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็คงจะได้เอาไว้แค่นี้นะครับ ท่านใดที่ยังเข้ามาใหม่ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามผมทาง YouTube นะครับ ทางเพจของผมนะครับ เพราะว่าจะได้พาลูกพี่ไป <laughs> เติมเติมแก๊สนะครับ เดี๋ยวเผื่อคุยลูกพี่ก็ที่เขาก่อน
ไปมันก็ไปออกเฮ้ยพะโล้
แมทมาบ่ละแมท
มาอยู่
เขาบอกให้เขาได้คันบ่ใส่แมท ออกสวยออกเศร้ากับบ่ได้แล้วหัวหน้าเอ้ยเฮ็ดจังได๋แล้ว
เดี๋ยวตัวมันอยู่ตัวกันมันเหลือตัวมึงเลย
สิเดี๋ยวเมืองอีกจักรอบก่อน จังว่าอยู่นี่แล้วไปจอดสถานีรถไฟมื้อเช้าก็ได้โอ้ยสองชั่วโมงได้ไปอัน เมืองอีก แล่นเดี๋ยวแล่นเรื่องนึงเรื่องสองได้สองเที่ยวเอาเที่ยวหนึ่งแปด เก้าสิบบาท เที่ยวหนึ่งร้อยหนึ่ง
กูไป ว่ากูถึงมากูก็ก็ก็เปลี่ยนเราทั้งวันเนี่ย
โอ้จะขึ้นฟุกเถอะวะ
ไปเจอซอยหามันเลยเสียละสองร้อยอยู่สองเที่ยว
โอ้ย
จะมันใส่เวลาน่ะ
ตายวะหาซื้อกับผักแล้วบางหันนี่มาไว้ อยากกินเขากับแก้ว
โอ้ยกูก็ไอ้
เห็นหุงเขาหันตัว
กินไข่กินให้เพื่อนแล้วเสมอ
เขาเสียวเป็ดมาขายแต่เราแต่เอาเป็ดมาสองตัวเขาให้บักอีทไปขายอย่างนั้น กินกับเขาอยู่อ่ะ
กินเรากินกินแล้วเราตามมาอยู่กูไม่อยากกินตัวเนี่ยใครว่ากูก็เราจะออกได้ปล่อยกูไปสักวัน
อ่าแล้วเตี้ยหมองหัน
กินเรากินเราเมียกูเข้าโจเข้าปากเออแล้วเราจะถึงว่าว่ากูออกเลยมันทั้งอยากอยากเสมอเสมออยากกินกินกินน้ำยู่มาเลยกินน้ำร้อนมาเลย กูมันเลยกูคิดว่ากูจะไปได้เลยนะ
ออกครับผมดีกว่า โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ